ขอบคุณ นะครับอาจารย์กิจกรรมที่1นะครับ250 คนมาเลย
ของราชินี3ราชินีด้วยกันนะครับ นอกจากนี้เรายังได้ไปพบปะภาคภูมิใจทั้ง 5 รุ่นจนสามารถก้าวทำให้พื้นที่ของเราพัฒนาศักยภาพไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่ง
ท่านรองอธิการบดี ท่านผู้แทนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า กิจกรรมโครงการเยาวชนไทยหัวใจเดียวกันในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเน้นพัฒนาเยาวชนนักเรียนนักศึกษา ในมิติการ
พัฒนาท้องถิ่นนำเสนอบนเวทีด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสำหรับท่านนิติชัยสารน้อยผู้
วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อ
มาจากโครงการเยาวชนไทยหัวใจเดียวกันรุ่นที่ 2 เช่นกันครับ
ซึ่งปัญหาเหล่านี้ถึงแม้มันจะเป็นปัญหาเล็กแต่ถ้าหากตัวเราแก้ปัญหาที่จุดเล็ก
ที่สำคัญของศาสนา โดยมีทั้งหมด 3 สถานที่เช่นกันด้วยกัน
คือเสริมสร้างความรู้ให้แก่ผู้เรียนให้สมบูรณ์และเหมาะสมกับบริบทพื้นที่มากที่สุดแม้กระนั้นนักเรียนทั้งสองจะนำไปสู่ความขัดแย้งผู้จัดเห็นว่ากลุ่มเป้าหมายที่จะเลือกเป็นเยาวชนโครงการที่จัดขึ้นเช่นกิจกรรมรู้จักฉันรู้จักเธอกิจกรรมโรงเรียนฉันโรงเรียนเธอ เพื่อให้เยาวชนได้รู้จักการ กิจกรรมฐานพายิ้มโดยพี่ๆมนรเป็นคนจัดกิจกรรม
ที่จะชี้แจงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ที่แท้จริงของนราธิวาสและก็ต้องการจะเสริมสร้าง
ในสิ่งที่ เท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่ได้รับทราบเป็นตัวแทนโรงเรียน ตัวแทนสภานักเรียนมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้
เวลามีอะไรอยากมาคุยกันมาแชร์ต่อกันมันทำให้เรา
กระบวนการคิดโครงการ และได้จัดการประกวดแข่งขันโครงการขยายผลเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ผู้ชนะโครงการจะได้รับทุนสนับสนุนในการดำเนินโครงการและทุน
ศาสนา สภาสันติสุขตำบล ล่าสุดที่ทุ่งแดงชาวบ้านบ่นว่า ท่อน้ำมันเล็กเขาต่อสู้เพื่อเอกราชของรัฐปัตตานีโดยเป็นภาษายาวี
หน่วยเฉพาะกิจสันติสุข วันนี้มาเป็นผู้แทนของ
อธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ครับกราบเรียนเชิญ นายฟาอิสจาโรนะ นายอดินันท์ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
นั่นคือน้องๆรุ่นที่ 4 นะครับกับโครงการเยาวชน ได้แก่ นายอิสมาแอลสาม
นะครับสำหรับ การจัดโครงการนี้คือโครงการ เยาวชนไทยหัวใจเดียวกัน ซึ่งดำเนินการโดยศูนย์ประสานการบัตรที่ 5 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร นะครับ การจัดเนี่ย เป็นการจัดเพื่อมีวัตถุประสงค์ เพื่อนำเยาวชนนะครับในช่วงของการศึกษาในช่วงมัธยมปลาย นะครับ เข้ามาเพื่อทำการอบรม และก็สร้างทักษะ โดยมีวัตถุประสงค์ประมาณ 4-5 เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็เกี่ยวกับเพื่อต้องการทราบ สะท้อนภาพสะท้อนการศึกษาของเด็ก และการอยู่ร่วมกันในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เรื่องที่ 2 ก็เรื่องเกี่ยวกับ การจะสร้างพลังเชิงบวกในการอยู่ร่วมกันในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมี วัฒนธรรมที่แตกต่างกัน นะครับ เรื่องที่ 3 ก็เป็นการเกี่ยวกับการสร้างการรับรู้ข่าวสารต่างๆ ให้มีการตรวจสอบข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็เรื่องที่ 4 ก็คือการสร้างความเป็นผู้นำให้กับ เยาวชน นะครับ เพื่อที่จะเป็นแกนนำให้กับในการพัฒนาศักยภาพในพื้นที่ของตนเองครับ
เราได้เข้าร่วมกิจกรรมในส่วนที่2นะครับซึ่งเราได้ฝึกตัวเองนะครับในส่วนของทำให้เราเนี่ยมีภาวะความเป็นผู้นำมากขึ้นนะครับจากที่เราไม่เคยเรียนรู้ในเรื่องนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ผมคิดว่าแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆที่ผ่านเข้าร่วมโครงการนี้นะครับจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้เนี่ยไปต่อยอดแล้วก็เผยแพร่ต่อไปครับ